แม่เช้าๆอย่างเงี้ยทำข้าวต้มหมูกินบ้างดีแม่
ได้เลยเดี๋ยวแม่จัดให้ข้าวสาร ข้าวเหนียว ใส่เกลือ รสดี ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ผงนัว พริกไทย หมูบด ซีอิ๊วดำหวาน เรียบร้อย จัดใส่ถ้วย อ้าวเทมาแล้ว
โอ้โห ข้าวต้มเครื่อง